เด็กหญิงธิดารัตน์ ศรีจูม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านหนองแสงโคกน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง อาศัยอยู่กับพ่อ แม่ และพี่ชาย ซึ่งต้องทำหน้าที่ดูแลแม่ที่ป่วยเป็นโรคหัวใจรั่ว ตั้งแต่เด็กหญิงธิดารัตน์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หลังจากแม่ผ่าตัด ทำให้แม่เดินไม่ได้ พูดไม่ได้ ช่วยเหลือตนเองก็ไม่ได้ ภาระทุกอย่างจึงตกเป็นหน้าที่ของเด็กหญิงธิดารัตน์ เริ่มจากกวาดบ้าน ถูบ้าน นึ่งข้าว หุงข้าว ทำอาหารให้คุณพ่อ ทำข้าวต้มให้สำหรับคุณแม่ พาคุณแม่เข้าห้องน้ำ อาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้า เตรียมที่นอน ป้อนข้าว พักกลางวันต้องรีบกลับบ้านมาดูแลแม่ ป้อนข้าว ป้อนน้ำ เพราะแม่อยู่คนเดียว พ่อไปทำงานรับจ้างนอกบ้าน บางวันต้องขาดเรียน เพราะแม่ร้องไห้ ไม่อยากอยู่คนเดียว ทำให้เด็กหญิงธิดารัตน์ต้องขาดเรียนบ่อย ตอนเลิกเรียนต้องรีบกลับบ้านเพื่อเตรียมอาหารไว้คอยคุณพ่อ พาแม่เข้าห้องน้ำ อาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้า อยู่เป็นเพื่อนแม่ ไม่มีเวลาไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆ ผลจากคุณงามความดี การดูแลเอาใจใส่แม่ ทำให้เด็กหญิงธิดารัตน์ ศรีจูม ได้รับคัดเลือกเป็นลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ เข้ารับพระราชทานโล่เกียรติคุณจากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้า โสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ อาคารใหม่สวนอัมพร